สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมก็มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรถยนต์ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับผมสภาพสวยน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้นะครับ ขอฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของเราสักนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็สำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Chevrolet Trailblazer นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบสาม เจ้าของมือเดียวป้ายแดงอีกแล้วนะครับผม ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับชมรายละเอียดรอบๆคันนะครับ ไปเลยครับ Chevrolet Trailblazer ปี สองพันสิบสาม รถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับ สีภายนอกเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากนะครับผม สภาพสีโดยรวมนะครับ เงาสวยนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม ก็มีเก็บสีเก็บริ้วรอยมาให้บ้างแล้วนะครับ นิดๆหน่อยๆ เล็กๆน้อยๆ เพื่อความสวยงามนะครับ มาดูที่ดีเทลด้านหน้ารถกันนะครับ กระจังหน้านะครับ ก็เป็นของเดิมๆนะครับผม คิ้วขอบรอบๆจะเป็นโครเมียมนะครับ สภาพโครเมียมนี่ใหม่มากๆ ช่องลมก็เป็นสีดำนะครับ สีไม่มีซีด แน่นหนานะครับ ไม่มีอะไรแตกหัก ส่วนโคมไฟทั้งซ้ายและขวานะครับ สภาพใสมากๆนะครับ ไม่หมองไม่แตกลายงานะครับ ด้านล่างก็จะมีสปอตไลท์มาให้นะครับ ส่วนที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ บันไดข้างของเดิมตรงรุ่นนะครับ ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สภาพค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะครับ บันไดยังแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ เป็นบันไดสีดำของเดิมนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ทั้งสี่บานก็จะเป็นมือเปิดแบบโครเมียมนะครับผม กันสาดประตูสี่บานนะครับ ติดตั้งมาครบ ส่วนที่ด้านท้ายนะครับ กันชนหลังเนี่ยก็มีติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับ เป็นชุดแต่งเป็นสปอยเลอร์นะครับ พร้อมกับไฟทับทิมนะครับ สภาพก็ยังดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ก็ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด DURAMAX นะครับ ประตูนะครับ ประตูหลังจะเปิดขึ้นนะครับ เปิดขึ้นด้านบนนะครับ ยางอะไหล่ก็จะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านล่างนะครับผม โคมไฟท้ายนะครับ สภาพสวยใสไม่มีแตกลายงานะครับ โดยรวมนะครับ สีสันถือว่าเรียบร้อยสวยงามนะครับ ตัวถังก็ยังได้บางได้เดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะครับสำหรับรถคันนี้ ส่วนล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ยางที่ใส่มาก็จะเป็นยาง Bridgestone นะครับผม ดอกลึกดอกหนานะครับผม ใต้ท้องบริเวณซุ้มล้อคัสซีไม่มีดินแดงนะครับ ช่วงล่างสะอาดนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ คัสซีสวยมากๆเลยรถคันนี้ ใต้ท้องก็ไม่มีดินแดงนะครับ ผมถ่ายให้ดูชัดๆเลย มาดูในส่วนของห้องโดยสารกันต่อนะครับสำหรับภายในของคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะผ้าสี two-tone ทั้งคันนะครับ เบาะเนี่ยเป็นสีเบจสลับกับสีเทานะครับ เบาะทุกตัวไม่มีขาดนะครับ ตะเข็บสวยๆ ฟองน้ำไม่ทรุดนะครับ ตำหนิก็จะมีแค่บริเวณเบาะคนขับนะครับ ที่จะมีสีซีดเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เพราะว่าฝั่งคนขับก็จะใช้งานขึ้นลงบ่อยนิดนึงนะครับผม แผงประตูและคอนโซลก็จะเป็นสี two-tone เหมือนกันนะครับ เป็นดำตัดกับสีเบจ หน้ากากแอร์ช่องแอร์นะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักเครื่องเสียงเป็นของเดิมนะครับ ระบบแอร์ก็เป็นแบบ manual นะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อนสองล้อ ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดิมจากโรงงานนะครับ พวงมาลัยสวยมากๆนะครับ สีไม่ซีดนะครับ ผิวของพวงมาลัยเนี่ยไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ ผมเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะครับ ปุ่มด้านซ้ายก็เอาไว้ควบคุมการทำงานของเครื่องเสียง แล้วก็รับสายโทรศัพท์ แผงประตูนะครับ สภาพเรียบร้อยทุกบานนะครับ ฟองน้ำไม่มีขาดนะครับ ทิมสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีซีดไม่มีลอกนะครับ กระจกหน้าต่างขึ้นลงได้ครบทั้งสี่บานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะแถวที่สองนะครับ สภาพสวยสะอาดเช่นกันนะครับ รถคันนี้เลขไมล์นะครับ วิ่งอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรแท้นะครับ แล้วก็ที่เพดานนะครับ ก็จะเป็นแอร์เพดานแยกไว้ให้นะครับ ทั้งเบาะตอนที่สอง แล้วก็ตอนที่สามนะครับ เดินทางไกลนะครับ เย็นฉ่ำหายห่วงแน่นอนนะครับพรมที่พื้นก็จะเป็นพรมเข้ารูปตรงรุ่นอย่างดีนะครับ ถือว่าภายในสะอาดมากๆ แผงประตูทุกบานก็อยู่ในสภาพที่สวย ดูเบาะแถวสามกันนิดนึงนะครับ เบาะแถวที่สามนะครับ ก็จะเป็นเบาะแยกชิ้นนะครับ แยกกัน ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตรงกลางก็จะมีช่องใส่ของนะครับผม ที่แผงด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำนะครับ หมอนรองศีรษะมีมาครบนะครับ คันนี้หมอนรองศีรษะยังไม่ได้แกะพลาสติกหุ้มออกเลยนะครับ เบาะแถวที่สองก็จะปรับพับได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ก็เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ในการขึ้นลงนะครับ เผื่อว่าเราจะต้องการขึ้นไปนั่งบนเบาะหลังเบาะแถวที่สามแถวนี้นะครับ ถือว่าภาพรวมของภายในนะครับ รถยังมีความสดนะครับ สะอาดมาก เปิดประตูหลังออกมานะครับเบาะแถวที่สามก็ตัวใหญ่ทีเดียวนะครับมองจากด้านหลังขึ้นไป ครับพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับ ก็ถือว่ามีพอประมาณนะครับพอที่จะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้อยู่สักสองใบนะครับ แล้วก็เบาะรถรุ่นนี้นะครับปรับพับง่ายมากๆนะครับเพียงแค่หนึ่งขั้นตอนนะครับเราดึงเชือกตัวนี้แล้วก็ดันลงไปนะครับ ก็คือปรับแยกกันนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา เพียงเท่านี้นะครับพื้นที่ในการเก็บของวางของก็จะเพิ่มขึ้นให้เราอีกเยอะมากๆนะครับความจุค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ผมจะให้ดูแผงข้างนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย สวยมากๆนะครับ มีรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับผม ก็คือเจ้าของเดิมก็ดูแลรักษามาค่อนข้างดีแหละรถรุ่นนี้หรือว่ารถประเภทนี้นะครับถ้าเกิดมีการใช้งานในพื้นที่ด้านหลังเยอะมีการขนของใส่ของเข้าไปนะครับแผงด้านข้างนะครับก็ มีริ้วรอยเยอะแยะแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีนะครับมีเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ช่องนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับ เก็บแม่แรงแล้วก็เครื่องมือนะครับ มีไฟส่องสว่างมาให้ทั้งฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวานะครับมีช่องชาร์จไฟสิบสองโวลต์ไว้ให้นะครับ แผงด้านบนก็อยู่ในสภาพสวยนะครับผม มาดูภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่อง DURAMAX นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับคันนี้ไม่ได้มีการปรับแต่งดัดแปลงอะไรมานะครับพวกท่อยางอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ดูคร่าวๆนะครับรถเครื่องแห้งนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับผม ห้องเครื่องถือว่ายังอยู่ในสภาพใสๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างหลักๆของตัวรถนะครับรถคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับรูยังกลมยังคมอยู่นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์มอกนะครับ แล้วก็สติกเกอร์อีกตำแหน่งหนึ่งอยู่ครบทุกตำแหน่งครับ ส่วนฝากระโปรงนะครับก็เป็น ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับมีโลโก้ จี เอ็ม ประทับเอาไว้นะครับ มาลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันดูสักรอบหนึ่งนะครับกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจรีโมทของเดิมจากโรงงานนะครับ แบตเตอรี่ดีนะครับเครื่องสตาร์ทติดง่าย ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับปัจจุบันรถคันนี้ก็วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรนะครับก่อนจะไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตทดสอบระบบไฟฟ้าต่างๆภายในรถกันดูนิดนึงนะครับ เครื่องเสียงเป็นของเดิมใช้งานได้ปกตินะครับใส่แผ่น ซี ดี ฟัง เอฟ เอ็ม นะครับเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับส่วนระบบแอร์นะครับแอร์หน้าแอร์หลังเย็นฉ่ำทั้งคันนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับก็ใช้งานได้ปกติครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับก็สามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ กระจกหน้าต่างทั้งสี่บานนะครับฝั่งขวาฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับใช้งานได้ครบทุกบานขึ้นลงได้ครบทุกบาน สำหรับเสียงของเครื่องยนต์นะครับก็ถือว่าเสียงปกตินะครับผมเสียงไม่ดังไม่มีเคกนะครับแล้วก็เครื่องแน่นไม่หลวมนะครับผมดึงที่วัดน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยคันนี้ไม่มีควันไม่มีไอออกมาจากตัวของก้านวัดนะครับเครื่องแน่นมากๆนะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับจากการที่ผมทดสอบการขับขี่มาแล้วนะครับก็เปลี่ยนนุ่มนวลไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับรถคันนี้นะครับรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับเล่มทะเบียนครบถ้วนนะครับเป็นรถเล่มเดิมนะครับไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายนะครับก็ใครที่มาซื้อรถกับเรานะครับทางร้านเราก็สามารถไปโอนกรรมสิทธิ์ให้ได้จบภายในหนึ่งวันนะครับคุณลูกค้าก็จะได้รับรถพร้อมกับเล่มทะเบียนนะครับเสร็จสิ้นภายในหนึ่งวันเลยนะครับผม คันนี้ภาษีพรบไม่ขาดนะครับ หมดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และนี่นะครับก็คือรายละเอียดทั้งหมดของเจ้า Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด เกียร์ออโต้คันนี้นะครับผมใครกำลังมองหารถยนต์ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับเหมาะสำหรับเดินทางไกลๆนะครับไปท่องเที่ยวนั่งกันได้หลายๆคนนะครับคนขับสบายคนนั่งสบายนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดผมได้โดยตรงเลยนะครับตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ไลน์ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับผมส่วนพิกัดสำหรับดูรถนะครับสามารถนัดดูได้ทุกวันผมอยู่ที่ซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่อยู่ที่กรุงเทพนะครับสำหรับราคาขายนะครับคันนี้ผมขออนุญาตตั้งราคาขายเอาไว้ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Chevrolet Trailblazer ปี สองพันสิบสาม เจ้าของมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปรีวิวรถยนต์มือสองสภาพสวยๆพร้อมใช้งานกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ